ต่อหน้าต่อตาเลยนะน้องหมาเกรงใจเราบ้างเด้อ จริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โหขวางหน้ารถเลยจะไปยังไงเนี่ย ไอ้ฉันจะบีบแตรไล่ก็โอ้นะ เป็นการขัดความสุขของน้องหมาเขาอีกเนาะ นะเพื่อนๆว่าไงฮะเนี่ย จะบีบแตรไล่เลยหรือว่ายังไงฮะ ขวางทางพอดีเลยหน้ารถเลยนะ เกรงใจเราบ้างเด้อนะ เกรงใจเพื่อนๆที่กำลังชมกันบ้างนะน้องหมา เอากันเข้าไป จะบีบแตรไล่ก็เป็นการขัดความสุข น้องหมาซะอีกเอาพาหลบมุมไปอะ หลบได้แล้วใช่ไหม โอเค thank you thank you ขอบคุณหลายๆ ที่หลีกทางให้